อ่ะนี่เฮาก็ได้มาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเบิ่งเพิ่นดำนาขันบันไดอะ ฮะ มาแต่วัดน้ำใหม่ เพิ่นดำไร่ดำนา เบิ่งความสวยงาม ม่วนบ่น้อยโลกา อ่าเฮาก็ได้มาเบิ่งเพิ่น แนมเบิ่งทุ่งนา เบิ่งความสวยงามเนาะ คือสิมีแต่เขตเดียวนะเนาะทุ่งนางาม มันเป็นขันเป็นขันงามดี เป็นเป็นตะกร้าหยอดเอาบ่ เฮาหยอดเอาบ่ โอ้นึกว่าบ้านเอาโดด มันบ่รกยากบ่ล่ะ อ๋อ นึกว่าถ้ารกแล้วมันสิปวดหัวขี้ดินขึ้นมานำ โอ้หลายคนก็เป็นตะม่วนดีเด้อ นี่เป็นธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะอยู่บ้านบางทุม มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนา <laughs> อ่า ติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อญาติโยม สิพาไปเบิ่งด้านหน้าเด้อ